อยากจะกินพริกก็ค่อยไปกินต่างหากก็ได้นะครับวันนี้การเป็นการสาธิตอีกหนึ่งอย่างครับ
ยาย
โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดหนองคายมาบอกอาชีพให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ฟรีมันมีค่าใส่ใจ อันนี้คือเป็นขั้นตอนนะครับ
อ่า นี่ค่ะเอาห่อเลยห่อเลยเนี่ยห่อเลยลองห่อเบิกว่างเชโต๊ะนี่ล่ะโต๊ะของเราสะอาดค่ะ นี่ผู้ปั้นแผนกปั้นกับปั้นเขาลองว่างตองเบิงนะคะ นี่คือการสาธิตการทำแหนมนะคะ อ่า ให้ประชาชนของเราได้ห่อเองห่อเองแล้วก็เอาไปกินเอง
เป็นเมนูพื้นถิ่นครับของภาคอีสานบ้านเรา ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีเอาไปทำเป็นแหนมคลุกเนาะ
ค่ะ ใช
เอาไปทำเป็น่แหนมคลุก เอาไปยียีแล้วก็ไปเจียวไข่ก็ได้อันนี้ก็ชอบอันนี้ก็อร่อย
ใช่ค่ะอื ม
ป้าบอกว่าอะไรกินหิวหนองโมเอาไปยำก็ได้เนาะเอาไปยำแหนมก็ได้
นะคะ พยายามได้ ยำแหนมนะคะเป็นแหนมคลุกแหนม
เอ
โอ้คุณยายใส่อีก
ทอด
อ
ใบหนึงค่ะใส่อีกใบหนึง
ใส่อีกใบหนึ่งยายมันจะสีแดงนะนะ
เนียนครับ อะพี่น้องงานดีๆแบบนี้นะครับมันอีกกระจายเป็นมือที่สองแล้ว และการที่สำคัญมือนี้ครับจะมีการเปิดงานนำนะครับ
ค่ะ
อีกสักครู่นะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับท่านก็เดินทางนะครับมาเป็นประธานในการเปิดงาน เปิดงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนเสภาไปเดินบนงานนั่น
แมนค่ะ
ผู้ประกอบการนะครับสีเตรียมของขวัญให้ผู้รักผู้ใหญ่นะครับก็เตรียมมาได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะซื้อสินค้าครบทุกๆ200 บาทนะคะ ให้มารับคูปองอยู่จุดลงทะเบียนเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์นามสกุลลงให้เรียบร้อย เพื่อลุ้นรางวัลสร้อยคอทองคำทุกมือแล้วก็ gift voucher 500 บาทและ 1,000 บาทค่ะ
ครับผมมาลุ้นกันได้ทุกวันนะครับ แต่ละมือนะพี่น้องนอกคู่ปองครับพ่อจับแล้วคุณกับซิโรดเลย
ห่อคือข้าวต้มนะคะห่อคือข้าวต้ม
เพื่อที่จะไปเตรียมนะครับมอบโชคให้กับผู้ที่มาซื้อมือทัดไป แจกประมาณทุ่มหนึ่งครับก็ต้องอยู่ในงานก็ได้กลับบ้านไปครับ standby โทรศัพท์มือถือเอาไว้เขาจะโทรไปครับหนึ่งสายถ้าหากว่าบอรับสายก็จะตัดสิทธิ์ทันทีจับไม่เสมอนะครับจนกว่าจะได้ผู้โชคดีทั้งสามรางวัลนะครับ
ค่ะ
นี่คือกฎกติกาของเรา เบิ่งแต่ละขั้นตอนพี่น้องเหมือนเหมือนจะห่อง่ายๆนะโมแต่ว่าจริงๆห่อยากนะครับ
แมนค่ะ ห่อยากการหักมุมไม่เป็นไรค่ะครั้ง
ยายยาย พัดให้เลยค่ะ
โอ
แรก สวยไม่สว้ยก็ช่างถือว่าเราได้ทำแล้วนะคะฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวกันนั่งเองคุณแม่หัดสาม
ครับ ครับสวยไม่สวยก็ช่างเอาไปกินเองอยู่แล้ว
นี่
มันจะสอนไปในตัวเลยค่ะ มันจะสอนเราไปในตัวถ้าโบปิ่น
เออ
มันจะสอนเข้าไปในโต
เนาะคือต้องลองทำดูไงต้องลองทำดู
นี่
ถ้าไม่ลองทำก็ไม่รู้นะครับ
อะแผนกหัดเด้อค่ะเด้อวันนี้นี่แผนกหัดยาง นี่
ในกลุ่มของเรานอกจากมีแหนมหมูแล้วมีอะไรอีกครับ
มีสมุนไพรค่ะ มีสมุนไพรเป็นยาหม่องไพรน้ำมันไพรค่ะ
มีอะไรบ้าง อื
แก้ฟกช้ำนวดประคบค่ะ
ม มีผลิตภัณฑ์เยอะเลยนะครับทีมวิทยากรของเรานะครับ
ใช่ค่ะ เอาละพี่แอ๊คะเดี๋ยวให้ทางอ่านักเรียนและคุณครูของเขาเรียนรู้กันไปก่อน
จ้า
เรามาดูหลังจากที่ห่อเสร็จแล้วแหนมมันเป็นละค่ะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้เห็นแล้วประมาณหนึ่งมือด้วยอากาศนะครับช่วงนี้อากาศร้อนแหนมจะเป็นเร็ว
ใช่ค่ะ
เป็นเร็วนี่คือมันจะมีความเปรี้ยว ความเปรี้ยวนี่ก็มาจากการที่หมักรวมกัน แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย ก็ทำให้รสชาติมีความเปรี้ยวพอเปรี้ยวแล้วก็จะแซ่บแซ่บมาเห็นแบบนี้ไหมพี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ แมน ใช่ค่ะ
กินคู่กับกระเทียม
อ่า
กินคู่กับพริก
พริก
อันนี้เขาเรียกว่าพริกอย่างนี้
นะ พริกบ้านบักพริกบ้าน
ต้องพริกบ้านเนาะถึงแซ่บเนาะ
แมนค่ะพริกบ้านต้องแซ่บเราต้องต้องเป็นบักพริกบ้านดิบพร้อมค่ะ
โอ้ ย อ่ะน้องโมชอบกินแบบดิบๆใช่ไหมอ่าเดี๋ยวให้น้องโม
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พี่แอนไม่กินดิบเหรอ
ไม่ครับ
อันนี้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ่าเซตโมเลยบัดนี้พี่น้องเอาพริกน้ำแหนมบอกพริกน้ำแหนม
อืม
โอ้ย ทีมงานครับ มีใครอยากจะลองชิมไหมครับ ทีมงานครับ อ่านอยู่ในบูธมาซิมไหนด้วยครับ พี่น้องครับ อยู่ในบูธมาซิมใดอ่าเจ้าหน้าที่มาซิมใดนะครับ ของทางสำนักงานพัฒนาชุมชน
อ่ะเร็วค่ะ มาชิมแหนมค่ะ
จ้า
อร่อยมาก
กินเป็นตาแสบครับเนาะเพิ่นว่าพิธีกรที่กินเป็นตาแสบแต่เพิ่นว่า
พี่ป๋องมาค่ะ
เอ
ลองชิมนะคะ
อ ทีมงานเราก็
ช่างภาพของเราค่ะช่างภาพของเรา
กลืนน้ำลายไอ้กลืนน้ำลายนะครับ
อ้ายสุดยอดค่ะ
โอ้ ย
แซ่บหลายน้ำลายแตกค่ะนะมาชิมเบอร์ผู้ใดอยากชิมนะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะ
เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ
แล้วก็แขกผู้มาร่วมงานชิมได้นะคะ
เออ วันนี้เป็นการทำแหนม เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งอาชีพด้วย
พรุ่งนี้เป็นอาชีพอะไรคะ
เป็นอาชีพที่โอ้โหอันนี้เหมาะกับยุคปัจจุบันนี้ เหมาะกับการทำไว้ทานที่บ้าน เก็บไว้ได้นานด้วยนั่นก็คือการทำไข่เค็ม
บอล่างบอคะคือเข้ม
ไข่เค็มคนเอ่อเค็มไข่
อ๋อไข่ไข่เค็มส่วนมากก็ใช้ไข่เป็ด
ไข่เป็ดใช่
นี่
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ
อ่ะ มาชิมดูค่ะมาชิมดู นะคะ
อ่าก็ต้องอายไม่ไม่ต้องเขินอายเพื่อนพี่ มามาซิมมาซิมมาซิม
มาทางว่าหนาเฮาชิมเลยค่ะ
ซิมเลยซิมเลย มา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 
อ่าลองชิมดูค่ะ ลองชิมดูนะอาชีพบอกกล่องนะจะหน่อยกล่องเฮาอยู่พี่
มามามาอ่ะเรียนเชิญคุณพี่ครับเรียนเชิญคุณพี่เลย มาเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ว่าชิมแล้วเป็นรสชาติยังไง
เออ มา test ให้หน่อย มา test ให้หน่อยรสชาติ
มา test มา test เชิญหน้ากล้องเลยนะคะ อ่ะอ่าไปให้พูดเลยค่ะถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าพี่สากลเอ
อ่าเบิ้งเบิ้งกล่องเบิ้งกล่องอ่ะเดี๋ยวผมถือให้ผมถือให้ใช่
อ ชิมเลยค่ะ
เอาคำใหญ่ๆก็ได้ครับ
เอาคำใหญ่ ๆ ก็ได้ค่ะมันคำน้อยโพด
อ๋อ ค่อยค่อยๆทำค่อยๆชิม ชิมชิ้นเล็กๆก่อน
อ่ะอ่ะชิมชิมเล็กๆก่อน
จะได้เป็นการสัมผัสกับรสชาติ โอ้ยอันนี้ดี
นี่อาชิมค่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ขออนุญาตป้อนได้ไหมคะ
โอ้โห
ป้อนได้ไหม
รสชา เยี่ยมป่าเนาะอ่าติดตัวอาปากผมเลย
รสชาติเป็นยังไงคะหลังจากที่ชิมแล้ว
อร่อยนะครับ ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกอร่อยนะครับ
มันมีความเปรี้ยวความนัวความเค็มเป็นยังไงบ้างคะ
แค่พอดีพอดีครับ
พอดีพอด
พอดีพอดีอร่อีย
ครับผมนี่คือเป็นเมนูอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวให้เรียนเชิญฝากนะครับ ให้มาทานอาหารอีสานของเราเยอะๆหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับก็อยากจะให้มาลองชิมนะครับ เขาเรียกอะไรนะแหนมเนาะ
อันนี้เป็นแหนมหมูครับ
ครับแหนมหมูครับพอดีผมเป็นอิสลามนะครับไปแล้วสบายสบาย
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
อร่อยจริง
อีกหนึ่งวันค่อยกินนะคะห่อนี้ อีกค่ะนะอีกหนึ่งวันคุณพี่แกะทานเลย อร่อยต้องบอกต่อนะคะ
ใช่แล้วนะครับที่สำคัญคือราคาก็ไม่แพง
ใช่ค่ะ
เอาไปจำหน่ายได้ เอาเป็นของฝากก็ได้ซื้อไปทานที่บ้านก็ได้เอาไปทำบุญก็ดีนะครับ
อ่า บอกมา บอกมาแต่พิธีก่อนกินอีกสักก่อนความแซ่บ
พิธีกรกำลังอ่าติดลมนะพิธีกรเนาะ
ซิมจากคำหนึ่ง
เออ
คือคำแรกอาจจะยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ ชิมจนที่งานนะครับ อยากสิกินระบาดนี้พี่น้อง อร่อยอร่อยนะครับ ทีนี้มีคำถามส่งตรงมาจากทางบ้าน ขั้นตอนหลังจากเราทำเสร็จแล้ว การเก็บเราต้องเก็บยังไง เพื่อไม่ให้มีแมลงมีมดเข้ามากวนใจแหนมเราครับต้องมีการเก็บยังไงบ้างครับ
เอาพักไว้หนึ่งวันให้มันเปรี้ยวนิดๆก่อนแล้วค่อยเข้าตู้เย็นกินได้หนึ่งเดือนเลยค่ะ
โอ้ คือไว้ข้างนอกก่อนเนาะเพื่อให้เขาเกิดความเปรี้ยว
เพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้น
ใช่ แล้วก็เอาเข้าในตู้เย็น เก็บไว้ได้ 1 เดือนนะครับ ถ้าเป็นว่าซื้อไปได้หลายเอาเอาเขาเข้าเอ่อเอาเขาส่องฟรีเดย์ป่ะครับ เอาเข้าช่องฟรีซก็ได้อื้
ช่องฟิตได
มแล้วก็พอเอาเข้าช่องฟรีซอันนี้เหมาะกับใครที่มีลูกหลานอยู่ตามกรุงเทพอยู่ตามต่างจังหวัดตามต่างประเทศเนี่ยซื้อไป
ค่ะ ใช่ อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้
พี่เอขาไม่ชิมเหรอเอาพี่เอต้องต้องเวฟนิดนึง
ไม่อะครับ ชาต้องเวฟนิดนึง
อ่า
อืมจริงๆแล้วก็แบบว่า ก็ถ้ากินก็กลัวมันหมดเลยนะนะฮะ
ค่ะ อ่ะ นะพี่เอขาเอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยวเรานะ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนทั้ง 3 ท่านสามารถหยิบห่อส้มแหนมหมูกลับบ้านได้ฟรี ๆ เลยค่ะ
คนละสองห่อไปเลยเนาะ
อ่าตอนนี้ให้นักเรียนห่อไปซะก่อนเนาะนะคะ
เออ ให้ให้ซอยกันเฮ็ดนะครับ ให้ซอยกันเฮ็ดไปก่อนนะครับ
ซอยกันเห็ดเดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิได้แจกแขกที่มาร่วมงานมือนี้นํ
ครับผม
นะคะใครที่มาร่วมงานจะได้แหนมหมูกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักเวทีกันสักครู่เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับจะเข้าสู่การเปิดเปิดงานอย่างเป็นทางการวันนี้กับงานฮักกัน
ใช่ค่ะ
มันแก่นค้าขายร่วมกันนะครับ
ได้ค่ะ
หากว่าหน่วยงานราชการที่เราได้เรียนเชิญมาร่วมงาน แล้วก็รวมไปถึงนะครับพี่ๆสื่อมวลชน ก็เมื่อมาถึงงานแล้วสามารถลงทะเบียนได้นะครับ อยู่ที่บริเวณด้านหน้าได้เลย เดี๋ยวเราจะมีเป็น clipping news นะครับมอบให้ด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์กันเยอะๆนะครับ มีคุณพี่คุณพี่เป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าครับ มี channel ไหมฮะ
เอาละค่ะ
channel ชื่อว่าอะไรครับ
คุณพี่อย่าเพิ่งไป แชร์ กดไลค์กดแชร์นะคะ
อืม ครับ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์นะฮะใครที่มีchannel
ใช่ นะคะ
เป็นของตัวเองต่างๆทำเป็นยูทูบเบอร์ Facebook Fanpage นะครับ
ค่ะ อ่า
ก็มาช่วยกันประชาสัมพันธ์งานกันเยอะๆ ต้องขอบพระคุณด้วย
ค่ะขอบพระคุณสื่อมวลชนด้วัยนะคะ
นะคร บ
เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์งานของเรานะคะอ่ะถ้าใครสนใจนะแหนมก็สามารถไปที่บูธกันได้
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับผม ครับ
อันนี้โอเคค่ะ เสร็จพิธีกรค่ะหนึ่งจานนะคะ
เออ
เดี๋ยวเราไปให้ทีมงานแล้วก็ใครที่อยากชิมการสาธิตแหนมในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบใจด้วยครับ ขอบใจหลายๆเด้อมาแซ่เรื่องของอาชีพดีๆแบบนี้ การทำแหนมให้กับเราเดี๋ยวพรุ่งนี้.